อานิสงส์จริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าคนทอดกฐินทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าห้าร้อยชาติ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นดาวดึงส์มีเวลาพันปีทิพย์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับร้อยปีของเรา สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกัน เมื่อครบพันปีทิพย์ก็จุติพอดับพับก็เกิดพับทันทีแบบนี้ห้าร้อยครั้ง นี่เฉพาะอานิสงส์กฐินนะ แล้วถ้าบุญอ่อนลงจากความเป็นเทวดาและนางฟ้าก็มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกห้าร้อยชาติ บุญอ่อนลงมาอีกก็มาเกิดเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศชาติห้าร้อยชาติ บุญอ่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ บุญอ่อนมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ ถ้าบุญอ่อนลงมาก็เป็นคหบดีห้าร้อยชาติสรุปแล้วกินบุญไม่ทันหมดไปนิพพานก่อน นี่สำหรับอานิสงส์กฐินโดยเฉพาะคือว่าบุญมีสองอย่างที่จำกัดเขตคือบุญการบวชการทอดกฐิน ที่จำกัดบุญว่าจะเป็นอะไรบ้างอย่างอื่นไม่เฉพาะนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดกฐินวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททอดผ้าป่าด้วย